นั่นเอง
อืม อืม
เฮ้ย
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อืม
อืม
อืม เจ้า
เฮ้ย
อืม อยากลองกับข้ากันเหรอ อ๋อ เฮ้ยฤทธิ์ไม่เลวนี่
จะตัวปัญหา
อืมอ่าฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 จะเป็นใครอ่ะ เกิดมาจากไหน น้ำหรือแผ่นดิน
ข้าเกิดมาจากดินน้ำลมไฟ ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน แล้วมีอะไร
แต่เจ้าทำให้วิมานของเทพใหญ่ สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น อยู่ไม่เป็นสุข
อ๋อ เข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ได้เป็นคนทำ
อย่าจะปากแข็งอีก โหร้ายใจแข็ง แต่จะต้องสั่งสอนให้เจ้าหลาบจำ
เอาสิ มา ดูสิว่าใครจะสั่งสอนใคร เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ย เอาอีกไหม อยากจะลองอีกไหม
เฮ้ย
อ๋อได้สิ อ๋อ
เฮ้ย
มีอีกแสดงออกมา เอาละ
ฮะ
ข้ามั่งแล้วนะ อย่ากลัวสิ เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ อืม
ฮะอ้าว <laughs>
อ๋อ อืม
แน่ <laughs> ยังเอาอีกเหรอได้
ฮะ
<laughs> อ้าว <laughs> ข้าไม่เคยกลัวใคร ข้าจะต้องยิ่งใหญ่ทั่วทั้งสามภพ <laughs> มาเข้ามา
เฮ้ย
เหมือนกันหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ๋อ สำนักเดียวกันเนี่ย
ได้อีกเหรอ
หมดหรือยัง หมดแล้วเดี๋ยวข้ามั่งละ งงใช่ไหม ต้องนี่ อ้าว เฮ้ย ยังไปง่ายๆไม่ได้หรอก
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตั้งหลักไม่ติด
ไปสักไกลเชียว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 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 โอ้ย
เฮ้ย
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 โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าแทงมันแทงปลาสิ
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่นะแทง
อ๋อ เฮ้ย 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 พอใจหรือยัง เฮ้ย เฮ้ย แกเก่งนักเหรอฮะ เอาอีกไหม